เราจะไปวัดบางจากกันครับ ค่าขึ้นห้าบาทนะ เดี๋ยวเราจะไปวัด ที่อยู่ด้านหน้า พระองค์ใหญ่ๆที่อยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดบางจากด้านหน้านะครับเราติดตามได้เลย ที่เรามาจากวัดเสาธงทองนะไกลๆตรงนู้น เรากำลังมุ่งหน้าไปวัดบางจากนะครับ อยู่ด้านหน้าด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดบางจากครับอยู่ข้างหน้าแล้ว พาไปสำรวจว่ามีอะไรบ้าง โอ้องค์อย่างใหญ่เลย
นาคราชเชิญกันได้เลยครับคนละก้านคนละก้านและทำให้ได้สามวัดครับหลังจากนั้นแล้วท่านใดที่จะเดินทางเข้าไปในถ้ำปูนาคาบูรพาจารย์เพื่อที่จะไปกราบขอพรเปิดขุมทรัพย์ให้กับตัวเราเองเงินทองก็จะได้ไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายเข้าไปในถ้ำพ่อปู่ทะลุออกด้านหลังครับก็ไปเจอพระราหูเลี้ยวซ้ายไปอาสมพ่อปู่ฤาษีร้อยแปด
ด้านหน้าเป็นพญานาคนะครับสี่ตระกูล แคล้วคลาดโชคลาภเขาบอกว่าอย่างเงี้ย
ก็จะไปลงหน้าหน้าทองกับอาจารย์สันคงเวชครับซึ่งเป็นอาจารย์สักยันต์ชื่อดังจังหวัดอ่างทองและดังไปถึงต่างประเทศวันนี้ท่านได้ อาสมพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดองค์ใครที่จะลงหน้าหน้าทองกาลิกาลิ้นทองตะขอเงินตะขอทองเงินทองไหลมาอย่างไม่ขาดความเชิญที่อาสมพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดองค์ครับก็สวัสดีครับท่านใดมาแล้วนะครับเชิญมาที่น้ำได้เลยนะครับ
ด้านหน้าคือสมเด็จพระพุทธมงคลชัยนะครับ
มากราบขอพรบารมีหลวงพ่อโตมากราบขอพรบารมีพ่อปู่พญานาค
หลวงพ่อโต วัดบางจาก
ดอกไม้ธูปเทียนครับกราบขอพรหลวงพ่อโตยี่สิบบาทกราบขอพรพ่อปู่และสามัคคีครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งให้ท่านร่วมกันได้สามวัดครับตามคำบอกกล่าวของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับจะเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงมากนะครับจะเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงมากฉะนั้นท่านใดที่มาแล้วนะครับให้ท่านนะฮะร่วมกันให้ครบตามวัดวัดไหนได้แล้วแต่ตามกำลังขอเชิญครับกฐินวัด
อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
วัดบางจากวัดท่านนะครับมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันกับพ่อปู่อนันตนาคราชเชิญกันได้เลยครับคนละก้านคนละก้านและทำให้ได้สามวัดครับหลังจากนั้นแล้วท่านใดที่จะเดินทางเข้าไปในเปิดขุมทรัพย์ให้กับตัวเราเองเงินทองก็จะได้ไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายเข้าไปในถ้ำพ่อ
โหองค์ใหญ่มาก ผมมาครั้งแรกเลยเนี่ยตื่นเต้นมาก
ออกด้านหลังครับก็จะไปเจอพระราหูเลี้ยวซ้ายไปอาสมพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดก็จะไปลงหน้าหน้าทองกับอาจารย์สันคงเวชครับซึ่งเป็นอาจารย์สักยันต์ชื่อดังจังหวัดอ่างทอง
องค์ใหญ่มาก นี่อยู่ของจังหวัดนนท์นะครับ อยู่ข้างหน้านะ
ตลอดการก็ให้ยกมืออธิษฐานครับในวันนี้ครับท่านใดที่มาแล้วกฐินสามัคคีครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งให้ท่านร่วมให้ได้สามวัดครับตามคำบอกกล่าวของหลวงปู่ ฤาษีลิงดำทุกท่านนะครับมาร่วมคนละบ้านและทำให้ได้สามวัดครับหลังจากนั้นแล้วท่านใดที่จะเดินทางเข้าไปในถ้ำปูนาคาบูรพาจารย์เพื่อที่จะไปกราบขอพรเปิดขุมทรัพย์ให้กับตัวเราเองเงินทองก็จะได้ไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายเข้าไปในถ้ำ
เดี๋ยวเราไปลอดถ้ำปู่นาคาบูรพาจารย์
เข้าไปในถ้ำพ่อปู่ทะลุออก
เราใส่แก้วมือจับที่หางพ่อปู่นะครับ
ถ่ายรูปได้ตามสบาย
อ่าถ้าเราอยากเห็นสิ่งสวยงามดูตรงนี้ แล้วก็ส่องเข้าไปจะเห็นท้องพระโรงพ่อปู่สวยงามมาก
ครับผม อ๋อ ครับผม
ทำไมกัน นะแต่ไม่กันหนาวเลยครับเอาละนะทีเรากำลังเตรียมความพร้อมอยู่ในนี้ก็ขอเชิญไม่ในอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศแต่ความเป็นลูกศิษย์ลูกเลยความที่มีลูกศิษย์ลูกหาต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนมากมาย
ด้านหน้านะครับคืออาสมพ่อปู่ฤาษีร้อยแปด แล้วก็มีการครอบครูด้านหน้านะ ประมาณนี้นะครับ
รักขอบคุณครับจะเสกก็เล่นกัน อ่ะนะครับมาสานต่อเจตนาของหลวงพ่อเจ้าวาดที่อยากจะสร้างองค์พ่อพระนอนตาหวานให้สำเร็จจบ
ทั้งสามคนนะครับนะมาเป็นเจ้าภาพที่
ที่เราเดินจาก อาสมปู่ฤาษีครับ ด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ย
ปูนทรายนะครับ
เขาจะสร้างพระนอนนะ
ก็ขออานิสงส์ขอให้ญาติโยมและคุณลูกคุณแม่น้องจงมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจ้า
เร็วนี้นะ coming soon ตอนนี้เขาก็มีการเปิดรับบริจาคนะครับเนี่ยเป็นเจ้าภาพสร้างนะ ความยาวห้าสิบแปดเมตรนะ
คิดถึงอะไรความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ
อยู่ด้านหน้านะ ประมาณนี้
เชิญนะครับนะท่านใดที่มาแล้วขอให้มีความสุขความเจริญจ้า
ส่วนด้านข้างจะมีพวกร้านอาหารนะครับเต็มไปหมดเลยนะร้านค้าร้านอาหาร
ไปบางอ่อน
ของกินเยอะมากนะข้างหน้าเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีพวกรับบริจาคแบบนี้เต็มเลย
เสร็จแล้วก็มาทำบุญกฐินด้วยเดี๋ยวผู้ใหญ่เปิดแล้วกองกฐินนะอ่าเข้าไปด้านในก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วก็มาบุญกฐินอ้าวเชิญครับใครจะทำบุญกฐินนะฮะนี่ครับซองกฐินด้านนี้
บ้าบินบ้าบิน เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันนะครับ
รับในกองเลย
ตรงนี้จุดถวายสังฆทานนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะฮะ
ด้านหน้าเนี่ยทำบุญกฐินนะแล้วก็จะได้
คิดหวังสิ่งใดของ ครอบครัวคุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอประสบความสำเร็จด้วยสาธุบุญด้วยนะครับอ่า
ท้าวเวสสุวรรณนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันครับว่ามีอะไรบ้าง
อธิษฐานจิตตรงนี้นะครับเดี๋ยวใส่ในพานทองได้เลยนะฮะ
พุทโธโลโสวิลาไลนะมะติเตอริยา อาตาติติตามุสวนะมาเลโสเม โตสัมมาสัมพุทโธท่านนั้นอยู่นะครับก็ขอที่ความเป็นพระไทย เรียนเอาวางหลังแล้วอธิษฐานว่าไงลูกขอให้แม่มีค่าขนม เอาทานที่โบสถ์
ประมาณนี้นะครับ
โตรังพุทโธพุทธายัตโตโยมาสุวัโย วัดมา อธิกร มาเป็นเจ้าภาพพระไตร
คือ ประมาณนี้นะครับ
จ้ะโอ้วันนี้คน
ทศชาดกนะ
เนาะ ดีแล้ว
สิบชาติก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ด้านนี้นะ
จะมีที่จอดรถส่วนถ้ามาสาย
เดี๋ยวเราจะพา ไปกราบบูชาสักการะหลวงปู่ทวดแล้วก็สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ
ทางนี้ครับนี่ครับขึ้นมาทางนี้ขวามือขวามือ อาทิตย์เออคุณน้อง ได้ชุดว่าหรือยังทางนี้ครับขวามือจ้า ธูปเทียนทองขวามือทางนี้เจ้าค่ะ
ครับด้านซ้ายนะหลวงปู่ทวด ด้านขวาสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ประมาณนี้ครับ
ถ้าใดมีศรัทธาจะร่วมโมทนาทอดกฐินติดไว้ราคาบุญสูงนะ บุญสูง
ส่วนตอนนี้ผมจะแจกเหลืออีกห้าท่านนะครับที่จะได้นะฮะหลวงปู่ทวดยากันนะครับมารับของดีได้เลยในที่ติดโพเงินโพทองหนึ่งร้อยบาทตรงนี้ท่านได้แน่ๆไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณของอาจารย์โอเล่ท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่แป๊ะเป็นรูปหล่อ
ดอกไม้ธูปเทียนครับกราบขอพรหลวงพ่อโตยี่สิบบาทกราบขอพรพ่อปู่ธูปยี่สิบเอ็ดดอกยี่สิบบาท หลังจากนั้น
กับหลวงปู่ทวดจากวัดสร้างให้จังหวัดปัตตานีเอาขึ้นคอได้เลยมารับก่อนที่จะติดนะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณครับ
อย่าไปติดก่อนแล้วมารับทีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งท่านสามารถรวบไปได้สามวัดทำตามคำบอกกล่าว